กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยในสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนบ่ายๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งทางบ่าวเก้าเฮ็ดเตียงพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเตียงมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย หลังจากมาแต่เซโนแล้วก็มาเฮ็ดเตียงพอได้ไว้ พอได้นั่ง พอได้เซาพี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็ได้เก็บไม้ทั้งเศษไม้เศษในเฮือนนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็มาตัดแล้วก็มาต่อใส่กันพี่น้องเนาะ ก็มาเฮ็ดพอได้เตียงนั่ง พอได้เตียงเซาพี่น้องเอ้ย หน้านี่ก็หน้า ช่วงนี้ก็หน้าฮ้อนพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อากาศมันก็หนาวมันก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วก็เป็นฤดูฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดเตียงไว้นั่ง พอได้หมู่คู่มา พอได้หลิ้น พอได้เซาพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าหลายอย่าห่างไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ไปกันนำกันเลย ปึ๊บ มา เอา สบายดีสาวเลื่อน โดย มาเฮ็ดเตียงก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าได้ตอกแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ง่ายปานใดได้เตียงนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าเฮ็ดกว้างเติบใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย 2 เมตรปลาย ไม้กับไม้ต่อ ไม้คิดไม้ต่อใส่กันพี่น้องเอ้ย เอิบ มื้อนี้ก็ถ้ามีทางอาจารย์เพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมานั่งเล่นนำกันนี่พี่น้องเนาะ เลื่อนมาก่อนพี่น้องเอ้ย ปั๊บ มาหาผู้บ่าวบาดนี่ ป๊าดโธ่ พยาเพิ่นหล่อแท้บาดนี่เนาะ เอา สบายดีอ้าย
โดย สบายดี
โดย โอ้ โตโห จะซื้อรถใหม่มาบ่นี่นะ
บ่ จักรถผู้ใดมาจอดอยู่นี่ก็เลย
รถ บ่ฮู้เลยเนาะ รถผู้ใดมาจอดนี่เนาะ
แม่น
ป๊าดโต พี่น้อยเนาะ คันเอี่ยมงามแท้ รถอาจารย์นี่เนาะ งามแล้ว ว้าว <laughs> อย่าลูบหลายได้แฮงได้สีหล่อนได้ สีคุยาวๆ <laughs> เอ้ย พี่น้องเพิ่นก็มาซอยนำแน่มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย
ซอยบ่าวเก้ามื้อนี้
โดย
สิเฮ็ดเป็นหรือบ่
ลองเบิ่ง เฮ็ดเฮือนก็ยังเป็น บ่ว่าดอก เฮ็ดมันยังสิบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ ตัดไม้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้ตัดถิ่มบ่นี่
ตัดถิ่มเบิดเลย แต่บ่ให้ตัดเครื่องกลางได้ ให้ตัดตัวบ่มันพ้นออกมา
นี่เนาะ
โอเค
โอ้ย
มันนี่ก็พอดีอ้ายเพิ่นมาซอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันนี่ก็ได้ มันนั่นก็ซอยยกสังกะสี
ไม่แล้วก็
เด้แว่นก็มีดอกแว่น
แป้นก็เก็บแป้นเก่านี่แหละใส่
แว่นเก้าหน่อย
พอได้นั่งพอได้เช้า
มีหอดบอลที่นั่ง มีอีก
เปิดเรียบร้อยบาทนี่
ตัวนี้คือยาวแท้ตัวนี้
เดี๋ยวตัดออก เมื่อวานเนี่ยมันก็คุมเฮ็ดผู้เดียวลุกคุกละกั้วอยู่หน่อยเนาะจับกายากวานเนี่ย แต่ได้สาวลื่นเพิ่นจับซอยพี่น้อยเมื่อวานนี่ก็ได้ กับลูกชาย เขียนออกบันออกก่อน
ตะปูได้นะบอลนั่นน่ะ
ติดเตียงกันบ่ได้เที่ยงกันได้นี่นะ ไปคนละทาง <laughs> โอ้มีผู้จับซอย
ตีนต่ำตีนสูงบ่จัก
แม่น
ตีนนั้นเสมอกันบ่
เสมอตีนนะ แต่ว่า
คางมันตัวนั้นสิยาว
คางนำบ่เสมอ
ตัวนั้นยาวตัวนี้ก็สั้น
ทางนี้กว้างทางนี้บ่ห้อมแบบนี้
บ่ได้ใส่แมสบ่จัก
บ่ได้ใช่นะ
บ่ได้ใส่เลยจับใส่เลย
จับใส่เลย
รุ่นแบบกะเอาเลย
บ่ได้ใส่แมสใส่หยังเลย ยาแหละเฮ็ดพอได้นั่งให้เขา งามก็ยาดอกคะแนนแน่นะ
แน่นๆเนาะ
แน่นหนาอย่างเดียวเลยเนาะเอาคนแน่นหนา
แม่ก็พอได้นั่งให้เขาเฮ็ดนั่น
โอ้ย ก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย
ดูเอาไว้ดีๆเด้อ เด้อ
ก็พอดีบ่ได้ก็พอดีเหมาะเจาะรถพี่น้องเนาะก็พอดีบ่อน
ห่ม
ห่มไม้พี่น้องห่ม ก่อไม้ไผ่นี่แหละพี่น้อง พอดีได้เอาเตียงไว้ซะนี่โอ้ยพอดีลมเย็นไว้ๆพี่น้องพอได้นั่งเล่นนั่งเช้า
มันมีตะปู ต้องลึกเลย
โอเคลูก
ตอนนี้ยังอันเดียว
แตกพี่น้องเนาะ
เพราะว่า ตะกี้เพิ่นเอาเฮ็ดเป็นกุพาตะกี้เนาะ
ตะกี้เฮ็ดไม้แผ่นไม้กุพาบาดนี้มาเฮ็ดเตียงบาดนี้พี่น้อยเฮ็ดได้หลายอย่าง
เห็นบ่ โย่แรกๆเฮ็ดแรก
แรกเฮ็ดเฮือนมาแล้วมาเฮ็ดเตียงบาดนี้ อึ๊บ โอ้ไม้ก็บ่เสมอกันพี่น้อยบาดนี้ <coughs> จังได๋เด้บาดนี้เนาะ
ต่อค่ะ
บ่ไม้ลูกอันนี้ ไม้ลูกเตียงเนี่ยบ่นั่นบ่เสมอกัน บนต่ำบนสูงบาดนี้พี่น้อย ได้อยู่บ่บาดนี้เนาะ
ได้ค่ะตัวเสมอได้
โอ้ นั่นเบาเลยบาดนี้ บนต่อนี่แหละพี่น้อยเนาะ ต่ำบนสูงเลยบาดนี้ ได้อยู่บ่บาดนี้เนาะ
จะเป็นว่าน้อง
เอาค้อนตี
ตัวคนตีตัวนี้
นี่ตรงอย่าง
เฮ็ดลูกเฮ็ด
เห็นลูกเยอะ โอ้ลืมใส่บอลนี่ละบาทนี่ มาใส่ก่อนห้างพวกเรานี่เพราะว่าลอกนี่เนาะ มาใส่นี่ลงก่อนลูกเอาก่อน
โอ้ยเล็กกระปูมาลูกมา
เก็บ
มาพี่
อันตรายอันตราย
มาตอกออกมา
ตะปูอันตรายใช่ไหม
ถึงบ่
ห่างโพดนี่ก็ได้ โอ้แห้งต่ำรุดลงหลายนี่นะ
เอาทางนั้นควบลงติทางมัน เอาอย่าลิ้นได้ก็ลูก
ห้องเอาเออ น่าใครแน่ล่ะปะ โอเค แต่บ่งามบ่อนต้อยแล้วนี่ มันบ่มีไม้
นี่ไม่แต่ว่า ไม่งามเนาะสิได้เอาไว้
บ่อยากตัด
เอาไว้ต่อข้างทั่ว
เป็นได้ขึ้นนี้บ่เนี่ย
ได้แล้ว สูงพอแล้ว
รุ่นแบบห้อง
สูงพอแล้ว
<laughs> ได้ปะ ตะปูก็ใส่ตะปูเก้า
เก้าก็ยาก คอยตอกเอาแหละ
ตอกได้บ่นี่มันตอกตะปูดนเลย
ได้ โอเค ใส่เล่มเดียวก็พอแล้วเนาะแล้วบ่เล่นไปใส่แล้วเนาะ
ยอมปอกปอก
เอา แล้วเรื่องบาทนี่ โอเค
ได้แล้ว
งัดตะปูไป วางตะปูขึ้นขึ้นคือต่ำ
ฮะ ตัวนี้นะ ว่าอยู่ หักขึ้นห้อง
ห้องเอาให้ห้องเอาให้เสมอกันแต่ละอันนะ
บอลต่ำก็ต่ำแต่บอลนี่นะบอลสูงแห้งอีก ตัวนี้ก็ต่ำนี่
ห้องเอา
เนาะ
เพราะมันสิเสมอกัน
อึดนะไม้สั้นนี่ไม้แบบนี้นี่ไปห้องเอานี่
มันตัวนี้แหล้วมันต่ำกว่าหมู่
นี่
ตัวนี้ต่ำกว่าวะ ห้องตัวนี้ก็ได้เนาะ
วางตัวนี้ขึ้นเลย
โอ้ยมาที่นี่ ไม่เจอ
สูงโพดได้แบบนี้เนาะ
อย่ามา
ตอกเลยทางไหน
ได้เลย แล้วไป
สูงโพดบ่นี่เนาะ
เออได้
ได้ปะ
คือบ่
สูงโพดบ่
เพิ่นว่าให้เตียงเพิ่นว่าเตียงเท่าได้เตียงแล้วจังนอนลูกนอนก็ได้
เอาลงไปดิ มันจะได้อยู่
ได้เนาะ เอ้า แตกซะบาดนี่
เอาไปใหญ่นึกว่า
นี่นะ เอาตัวนี้บ่
ตอกแบบจับนี่บ่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้วบัดนี้ ปั๊บเลย โอ้ย เก็บมาใส่แต่โดน
เอามา
โอเค ได้แล้วบัดนี้ มาลองดู ปึ๊บ
ยังตัวนี้ยังบ่ถึงหมู่ เอาลงมาด้านนั่นแหละ
เนาะ ตัดสิเลย ใส่อะไรก่อน ทางคุณก่อนเนาะ
ตอกลง
อ๋อ บ่อนนี่เป็นรถแห้งนี่นี่นะ บ่อนรถแห้ง เดี๋ยวมันได้ละ
ห้องขึ้นก้อนยังวะ
เอาไปดีบ่
เอาไปสิเลยเลย
ห้องขึ้นก้อน ห้องขึ้นก้อน
อันนี้มาห้องนะ ปึ๊บ เอาอย่างนี้ห้องวันนี้เนาะ อ่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าจะได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆ ไปเด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวเก้าสิเฮ็ดให้เตียงให้แล้วก่อนบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชม แต่ต้นละจนจบ แล้วบ่ข้ามโฆษณา พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี